นะก็พาน้องภูมาซื้อถุงมือที่อาลีนะคะนางเป็นโกเฉยนางมาซื้อถุงมือ
ซื้อลูกบอลด้วยลูกนึง
ไม่ได้ ได้อย่างเดียว
รถรถรวยอยู่แล้ว
โอ้โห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 นี่น้องภูเมื่อเช้านางไปตัดผมมาภูมานี่ดิ นี่นะคะนางไปตัดผมมานะคะ ดูค่ะ หล่อขึ้นไหมคะ กลับมาเป็นโบ๊ทคนเดิมนะคะ ไหนคะ เอามาชมสิคะ
อันนี้ไม่ใช่รถแค่รอที่เฉย
มามา
ท่านผู้ชมครับ พอดีว่าโวตไม่มี ไม่มีไซส์ Adidas ของโวต
อาดิดาสไม่มีไซส์ของโบ๊ท โอ้ย
ก็เลยจะเอารุ่นนี้นะ
อันนี้ก็เป็นของ เอ พี ดี
เหนียวเนี่ย แต่ Adidas เหนียวกว่า
มันอยู่ที่ฝีมือหรือเปล่าความเหนียวอ่ะ
โอ้เล็กเล็ก
อันนี้ใส่ได้
มันเล็กอ่ะ
มันก็ไม่เล็กนะเนี่ย มันเหลือเยอะเลยเนี่ย
ไม่มันเนี่ยมันเล็กมากเลย มันเล็กมันยัดไม่เข้า
นอกจากโบ๊ทจะซื้อแล้ว เบสก็ยังใส่จ้ะ
ข้างในนี่มัน คือพอดี
เออ
อธิบายความรู้สึกที่ใส่ไปหน่อย
ความรู้สึกก็คือแน่นมากทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ามันหนามาก ตอนนี้มันยังไม่ลงทุกนิ้วเลย
จะใส่
เออแต่ตำแหน่งอื่นน่ะง่ายค่ะแต่ว่าโหยากมากทุกคน ใครจะไปรับได้ นี่
มันใส่ไซส์แปดได้แต่ว่าใส่ไซส์เจ็ดไม่ได้
มันพอไซส์ใหญ่ แต่เนี่ยมันไซส์เล็กมิ้งใส่ได้เลยนะ เนี่ยยังไม่ชิดนิ้วไปเลยเนี่ย เนี่ยนิ้วไม่อยู่ตรงเนี้ย ตอนเนี้ย แล้วเนี่ยคืออะไรเนี่ย คือเนี่ยคือยังเป็นยางอยู่เลย แต่ว่ามันยังไม่ลงอ่ะ โอ้ทำไมไม่เอาอาดิดาสอ่ะ
ก็มันไม่มีใช้โบสอ่ะ
ก็ไหนบอกว่าใส่ไซส์ใหญ่
ก็ใช่ไงว่าใส่ไซส์เจ็ดแต่ว่าไซส์เจ็ดบางอันอะมันจะไม่เหมือนกัน งงไหมรุ่นอื่นๆมันก็ไม่เหมือนกัน อย่างรุ่นเนี้ยที่บอสซื้อไปสีดำอะไซส์เจ็ดมันเหมือนไซส์ห้า อาดิดาสไซส์เจ็ดเหมือนไซส์แปด ค่ะ
เข้าใจก็ได้หรอ เหมือนหล่อครับ อืม
นี่ก็น้องออกัสเองนะครับ ก็อยู่เมืองทองติดยินเอ้ยติดโตโยต้าสนามซุป สุพรรณบุรีครับ
อ๋อ น้องจะทำช่องเหรอ น้องออกัส ไหนไหนไหนพูดเร็วชื่อช่องอะไร
เร็วโปรโมทเร็ว
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องอะไรกัน Channel ง่ายๆพี่โบช่วยคิดหน่อย
เออช่วยน้องตั้งชื่อดิ
ออกัส ไม่รู้
นี่นะคะก็คือเนมาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นกำลังใจให้เสมอ
เพราะว่าโดนแบนห้านัดห้าเดือนห้านัดห้าอาทิตย์
ไม่เป็นไร เบคเข้าข้างเนมาเสมอ
เพราะเนมาหล่อเนมาอาศัยหน้าตาครับ
แน่นอน
ไปไหน โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ทำงานค่ะ
ต้อง
อ๋อถ้าใครอยากรู้จักเบสเพิ่มขึ้นนะคะ ติดตามบทสัมภาษณ์ได้ที่ Manager ออนไลน์และหนังสือ นิตยสาร
ผู้จัดการ
ออนไลน์และนิตยสารผู้จัดการสุดสัปดาห์ เออสุดสัปดาห์ได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามผลงานเบสเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ YouTube ช่อง KAMSING Family Channel ค่ะ โอเค หลังจากที่เบสทำงานเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูน้องภูทดสอบถุงมือที่ซื้อมาเมื่อวาน นางเอาถุงมือมาเล่นที่เมืองทองนะคะ เดี๋ยวเบสถ่ายแล้วกัน
เบสครับเบสครับ
มีสองรอบ
ตอนแรก
เห็น ต้นน้ำมาแรงๆ
ขวาลูกหกลูกหกลูก สามลูก ดี ซ้ายซ้ายลูก ต่อไปกระดอนดี เฮ้ย แต่งใหม่ เลี้ยวขวาลูก เฮ้ย ดีกว่าเนมอีก
เฮ้ยเปลี่ยนตำแหน่งไหมเนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งไหม ไหม
ยอดอ่ะ มาเลยสองลูกสองลูก ซ้าย โอ้ยติดมือทุกลูกเลย ไป ไปซื้อถุงมือเลย
เปลี่ยนตำแหน่ง
เร็วดิ ลุกเร็วเร็ว ลบแล้วขาดีดตัวขึ้นมาเลยฮึบ ฮึบดีมากฮึบเร็ว ดีมากเร็ว ฮึบ ไปสองลูก เร็วเร็วฮึบ อ่ายังไม่ไปเลยนะลุกฮึบ
พอแล้วมั้งไปดอกบอลอย่าอู้อย่าอู้
ฝากเพื่อนเขาไป
ไปดอกบอลจ้า ตำแหน่งตัวเองอะจ้า พูดว่าเราจะทำอะไรคะ
ชื่อใหม่ จะเล่นทีมครับ
ใครเป็นโกคะวันนี้
ครับโบ๊ทครับ
<laughs> ทีมเรามีใครบ้าง
เดี๋ยวผม
แนะนำตัวครับ
ชิตา บัวเพชรครับ ต้นน้ำครับ
คุณคะ คุณ
แม่ครับ ต้นน้ำครับเอ้ย
เฮ้ย
บัว
อะไรเนี่ย
เอ้ยหลังห้า
ทีมโบ๊ทสีอะไร
สีเหลืองสอง
โดนไอ้ภูโดน เฮ้ย ฝนตกฝนตก
พายุ เฮ้ยพี่พี่ดาฝนตก ฮะปิดคลิปเหรอ
ก็เพราะเป็นประตูปุ๊บฝนตกเลย
โอ้ ฝนตก
ไปมันซ้อมไม่ได้แล้วปิดคลิปเลย
หลอดไฟร่วงเลยอ่ะ
ซ้อมไม่ได้แล้วปิดคลิป
ไม่ได้เป็นประตูอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ พายุเข้า ตายแน่ๆ